พ่อไปดูเร็วแม่พังบ้านเราแล้ว
ฮะแม่พังบ้าน
แม่พังบ้าน
โอ้โห
อุปสรรคหลายอย่าง
นี่อะไรกันเนี่ยเฌอแตม
โอ้โหตัวยังชอบจะไปให้คนอื่น
โอ้ my god บ้านเราทำไมมันเละขนาดนี้เนี่ยฮะ
ไม่รู้เอาเด็กน้อยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
โอ้โหนี่เต็มไปด้วยของเล่นอะไรของเล่นหรือขยะเนี่ย
โหของ
โหแล้วนี่อีกถุงขยะเอ้านั่นไง
อะไรมายุ่งอะไร
โหแม่ปูเป้
แม่ตัวนี้
ทำอะไรครับเนี่ย
รื้อโละของบริจาคค่ะ
บริจาคกันอีกแล้วโอ้โหถึงฤดูบริจาคนี่บ้านเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ใช่ ใช่ดูนี่นี่กอง
โอ้โห
มาถึงนี่เลยเนี่ยกองทั้งหมดนี่เลย
นี่มันอะไรครับขยะ
ไม่ใช่ขยะไม่ใช่ขยะเป็นเสื้อผ้า
เหรอ
แม่จะบริจาคนี้ด้วยเหรอ
เสื้อผ้าแม่เสื้อผ้าเฌอแตมตุ๊กตาหมอนอะไรอย่างเงี้ย
แม่จะบริจาคนี้ด้วยเหรอ
ใช่สิคะ
แม่ชอบมันฉันจำได้
โอ้เฌอแตม
<laughs>
ให้แม่บริจาคไปเถอะของเราเต็มบ้าน
แม่ชอบแต่ว่าน้องๆไง เราไปบริจาคเด็กๆน้องๆให้น้องไปกอดไปเล่นตุ๊กตา
เฌอแตมมาโตเกินวัยของเล่นพวกนี้แล้วไงเราก็จะแบบว่าเคลียร์แล้วก็ให้เด็กๆที่แบบว่าไม่มีของ
ใช่
นี่นะคะอันนี้
เล่น อะไรเงี้ยไปเล่นบ้าง
ของพ่อ
ของเก่านะคะของเก่าของพ่อตอนสมัยเด็กนะคะ
อันนี้พ่อจำได้ว่าอาแอนเอามาให้พ่อจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะเนี่ย
เอ้าจะเก็บไว้ปะ
สวิตเซอร์แลนด์
จะเก็บไว้ไหม
โอเค
หน้าตามันไม่ดูเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยนะหน้าตา
ใช่อาแอนบอกว่าเนี่ยเขาแจกที่แมคโดนัลด์สวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ยอันเนี้ยเออ
<laughs> อ๋อ ก็เอาไว้ไหมล่ะ
ไม่เอา
แล้วก็นี่หมอนตาวิเศษ
ตาวิเศษเห็นไหม
ใช่อันนี้เอาไว้
อะไรเนี่ย
เอ้าเฌอแตม
แม่หยิบอะไรขึ้นมาจะเต็มเอาไว้หมดเลยหมอนข้างโดเรมอน
โอเคโดเรมอนได้ อันนี้ไม่อยากให้คนอื่นเพราะว่ายังกลัวมันหายาก
หายาก
โอ้โห
หายาก
ของ limited
ใช่
มีตุ๊กตา
limited
อ่ะไปเราก็จะมีของเล่นคือครั้งเนี้ยเป็นของเล่นแบบว่ารุ่นที่แบบเฌอแตมเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เล่นแล้วอะไรอย่างงี้นะกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกอะไรเนี่ย
โอ้
มีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตุ๊กตานะตัว
จริงๆบ้านเราก็บริจาคไปหลายรอบแล้วนะทำไมยังมี
เนี่ยอุ้ย ในนี้ก็มีสกุชชี่มีตุ๊กตามีส
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
กุชชี
ตัว่นี้ยังเอาไว้อยู่
เอ้าเฌอแตม
เห็นไหม
แม่จำตัวนี้ไม่ได้หรอตัว
ตัวอะไรกันชอบ
เนี่ยมันเป็นตัว
อ๋อ
อ๋อเก็บ
ก็มีคนอุตส่าห์ให้กันมา
เราก็ต้องซื้อหรือมีคนให้แหละมันถึงมาอยู่บ้านเราอ่ะ
เฌอแตมแม่ก็เป็นฝ่ายบริจาคเฌอแตมก็เป็นฝ่ายเอากลับมา
ใช่แล้วก็สกุชชี่คือว่ามีส่วนหนึ่งที่แม่จะเก็บไว้เราก็ยังเก็บไว้นะ
โอ้
เอาอย่างนี้เยอะจังไปบริจาคด้วยเหรอ
คะที่ อะไรอีกอะ <laughs> คือสกุชชี่ส่วนเนี้ยตอนเนี้ยแม่คิดว่าแม่จะเก็บเอาไว้เพราะว่าแม่ชอบ
อ๋อ
อ่ะ
คัดเลือกเอาไว้แล้ว
ใช่แล้วก็จะเป็นพวก
อันนี้ล่ะคะ
ขนมปังต่างๆซึ่งแม่รู้สึกว่าเราเอามาเล่นเป็นร้านขายขนมปังกันได้
อ๋อ
อันนี้ล่ะคะ
อันไหนที่เรายังพอเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังเอามาทำวิดีโอได้ก็เก็บไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยไมโครโฟนเนี้ยสแตมโตไปแล้ว
เออ เออ
ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโตเกินกับเซ็ตของเล่น
อันนี้ล่ะคะ อันนี้ของบอยนะคะอันนี้เฌอแตมจะให้พี่ไรแก้หมดและพี่ไรแก้ก็จะเอาไปบริจาคด้วยแล้วก็ให้ของตัวเองไปด้วยนะ
เอาอีกแล้ว
อ๋อฝากให้พี่ร้อยแก้วไปบริจาคด้วยเพราะว่าบ้านพี่ร้อยแก้วอยู่ใกล้ๆที่เราอยากจะเอาไปบริจาค
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ก็ในส่วนของสกุชชี่เราก็จะฝากทางเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงเอาไปบริจาคด้วย
แม่ค่ะ พวกตัวพวกเนี้ยพวกตัวพวกเนี้ยอย่
อืม
เอาอีกแล้ว
าทิ้งเลยได้เป้า
โอ้
ตัวพวกปุกกะปิ
ตัวเล็กๆเฌอแตมยังชอบอยู่
ตัวเล็กก็ไม่ให้บริจาคตัวใหญ่ก็ไม่ให้บริจาค
ตัวใหญ่อยากให้บริจาคได้อย่างกล้วยจะให้บริจาคเลย
อ้าว อ้าวเก็บ่
นี กล้วยยักษ์
เฌอแตมเก็บ
กล้วยยักษ์นะ
อ่ะ
เนี่ยอย่าให้ตัวอะไร
เนี่ย
โอ
ที่มัน
กล้วย้ยักษ์ลายทหาร
ยี่ห้อนี้อ่ะ
อันนี้คือบริจาคใช่ไหม
นี่บริจาคนี้อันนี้โอ้โหนี่ยี่ห้อแพงอะเนี่ย
เป็นไงลูก
กล้วยยักษ์เนี่ย
สโลว์ป่ะเมื่อก่อนมันฮิตกันมากไงสกุชชี่ใช่
เป็นพันนะอันเนี้ย เป็นพันนะคะ
เราก็โอ้โหอุตส่าห์ไปหามา เมื่อก่อนฮิตกันมากเลยเราเด็กๆยังจำช่วงที่สกุชชี่ฮิตกันได้ไหมเนี่ย
กีวียักษ์
เด็กๆที่ช่วงเด็กๆที่ฮิตสกุชชี่ช่วงนั้นตอนนี้ก็โตกันหมดแล้วมั้งน่าจะแบบเข้ามหาลงมหาลัยกันไปหมดแล้วเออ
เป็นติ่งเกาหลีแล้วล่ะ จริง ก็มันสัก4 ปีแล้วว่า
อืม
ป่านนี้แบบไปเป็นแบ็คพิงอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นบริงกัน
นี่ค่ะ
อืมเป็น
แล้ว
จะยังขอถามแม่หน่อยตัว
BTS อ่ะ
อะไรคะ
พวกเนี้ย
นี่อ่ะ
คือจะไม่อยากให้แม่เอาไปบริจาคเพราะว่าฉันจำได้ว่ายี่ห้อนี้ชอบ
ได้ได้
อ่า
เนี่ยอะไร
เนี่ยแต่ว่าสกุชชี่อะเก็บไว้นานๆอะมันบี้มันไม่ยอมมันสโลว์มันไม่ยอม
มันสโลว์จนไม่ยอมคืนชีพ
<laughs> แต่ว่ามีคนบอกแม่ว่าทิ้งเอาไว้สักพักโดยที่ไม่ให้มีอะไรทับมันจะ
เออ
เด้งขึ้นมาเอง
มันก็ต้องกลับมาแหละเนาะ
ใช่นี่แม่ก็พยายามให้มันกลับมา
อ๋อ อันนี้ดูดีมากเลยเพราะว่ามีแบบสติกเกอร์ยี่ห้ออะไรด้วยนะ
ใช่สติกเกอร์ติดกีวีไปด้วย
นี่ตัวอะไรกีวี
กีวีค่ะกีวีเรามีทั้งสีเหลืองสีเขียวเลยนะเนี่ย
อ๋อ เรียกว่ามีครบเซตอ่ะเออเฮ้ยทำไมเราไม่ขายอ่ะ
ใช่ เคยคิดว่าอยากจะขายแล้วเงินที่
แต่มัน
อืม
ได้อะจะไปทำบุญอะไรอย่าง
บูบีบีบูแล้วนะ
เออ
งี้ใช่ไหมแต่ด้วยความมันบูบี้ด้วยอะเวลาขายก็ตั้งราคายังไงแล้วก็ตอนเนี้
โ
แล้วนะคะแบบ
ย
ห
ฮะ
เอาไป
อันละ50 บาทพอคิดว่าเด็กๆก็ซื้อมั้ง
ไม่หรอกค่ะ
ไม่ซื้อเหรอเฌอแตมจะซื้อกี่บาทลูก
คือถ้ามีแบบนี้นะฉันว่า
ถ้ามันบูบี้อ่ะ
แค่10ก็ขาดทุนอยู่นะ
เขาขาดทุน
ไม่ใช่ขาดทุนสิ
10 ยังแพงไปเลยเหรอ
เออใช่
ออกแค่10 บาทยังแพงไป
ขาดทุนสำหรับเราเนาะ
ถ้าเขาจ่ายเงิน10 บาทอ่ะ
อ๋อขาดทุนสำหรับคน
แล้วเขาได้บูบี้ไปเงี้ยเขายังรู้สึกขาดทุน
อ๋อยังเสียดายเงินโอ้โห
ชุดแต้ม
อ๋องั้น
ไม่ใช่หมายถึงคนที่ซื้อ
ให้ฟรีดีสุดแล้ว เออ
หมายถึงคนที่ซื้อขาดทุนเพราะ
เข้าใจละ
เออใช่
ว่า
ก็นั่นแหละเขา
เข้าใจแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> เออเข้าใจแล้ว 10 บาทยังขาดทุนงั้นพ่อบริจาคถูกแล้ว
นี่ ชุดเต็ม ตีค่าราคาของแม่
เออตายแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่น
เป็นหมื่นหลายหมื่น
แต่ปัจจุบันเนี่ย5 บาทเฌอแตมบอกยังไม่ซื้อ <laughs> ยังรู้สึกขาดทุน
นี่อะไรอ่ะ
อืม อะไรอ่ะ
จำได้ไหมเราซื้อมารีวิวเป็นของเล่น LOL อ่ะเป็นสนามเด็กเล่น
อ๋อ
มีชิงช้ามีอะไรเงี้ยซึ่งเราไปให้เด็กๆอ่ะศูนย์เลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เอาพวกนี้ไปตั้งเด็กก็เอาของเล่นมาเล่นเล่นได้ไง
อ๋อ โอ้ยเด็กๆต้องดีใจอ่ะเพราะว่าของเล่นพวกนี้เราอะเก็บของดีนะมันไม่มีของเสียหายเด็กๆเอาไปเล่นต่อได้สบายมาก
ใช่ คือ ใช่ค่ะแล้วแม่รวมๆเนี่ยอันอย่างอันเนี้ยเป็นเซตอุปกรณ์ทำความสะอาด
อ่า
อันนี้เป็นไม้ปัดฝุ่น
อ๋อ อันนี้แม่ปูเป้ทำเองหรือว่ามันมาจากของเล่น
<laughs> มาจากของเล่นข้างในอ่ะมีไม้ม็อบไม้ถูพื้นไม้กวาดแล้วก็อย่างเซตเนี้ยเคยเล่นละครบลายกับเรา
เออ อืม อืม
เป็นพวกรถเข็นขายไอติมตู้ขายขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเอาไปตั้งบนโต๊ะไว้ให้เด็กๆเล่นกันอ่ะ
อืม อ๋อ
ดูสิอันนี้
อะไรครับ
สีสันสวยงามเหมือนของจริงบ้างนะคะ มีที่ปีนด้วย
อันนี้ก็บริจาคใช่ไหมลูก
อันนี้อาจจะไม่บริจาค
อ้าว
เอ้า
คืออันเนี้ยรู้สึกว่าอาจจะเก็บไว้เล่นละครบลายละครตุ๊กตาที่แบบบางทีก็ยังนานๆมาลองมาทำทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นี่
เดี๋ยวบริจาคหมดแล้วจะเล่นละครบลายขึ้นมาไม่มี
รู้ นี่ รู้ไหมทำไมแม่
เดือดร้อนต้องซื้อ
เดือด
ถึง
ใหม่อีก
ร้อนต้อง
รู้ไหมทำไมแม่ถึงลุกขึ้นมาบริจาคเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
<laughs> เพราะว่านะคะของทั้งหมดที่เห็นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดนี่ไปถึงทางนู้นเลยนะโต๊ะกินข้าวทั้งหมดทางนั้นน่ะ
อืม โอ้โห
ที่เราเคลียร์ลงมาทั้งหมดเนี่ย ปัจจุบันน่ะมันอยู่ในห้องที่จะเป็นห้องนอนเฌอแตม
ดูห้องนอนจะเต็มไปด้วยของเล่นโอ้
แล้วตอน ถูก ใช่เป็นเหมือนห้องเก็บสมบัติพวกนี้แม่จะทำห้องนอนให้เฌอแตมแล้วเพราะว่าเฌอแตม8
อืม
ขวบแล้ว
แต่เดี๋ยวแม่ชะตายังอยากนอนกับแม่อยู่
แม่
<laughs>
ถามแม่ไหม
ฉันจะไม่ถามเดี๋ยวก็กิน
โอ้จะ
โอ้ตี
<laughs> จะให้เฌอแตมไปนอนห้องตัวเองแล้ว
คือแม่อยากทำ
ก็เลยขนของออก
โอ้ว้าว
เพราะทุกวันนี้แม่เกือบตกเตียงแล้วนอน3 คนแน่นเตียงมาก
นี่ไม่
เออแล้ว
เลยอ่ะ
เป็นไรเดี๋ยวก็ไปนอนข้างพ่อก็ได้เดี๋ยวชีแรมนอนข้างแม่ด้วย
ดูแต่ละคนดูทั้งแม่ทั้งพ่อ
งั้นแม่
เอา
แม่ตรงกลาง
ทำห้องใหม่สีชมพูเป็นเจ้าหญิงเลยอ่ะแล้วให้พ่อไปนอนแล้วเรานอนห้องเดิมกัน2 คน
ดี
ไม่เอา
เอา
เราทำห้องใหม่เป็นเจ้าหญิงแล้วเรานอน2 คนเลยพ่อนอนห้องเดิม
<laughs> เออ
นี่แหละค่ะแม่จะเคลียร์แล้วแม่จะเริ่มทำห้องให้เฌอแตมแล้ว
ของก็เลยมากองกันอยู่ตรงนี้
แล้วแม่ก็ต้องนอนกับพ่อ
ใช่ ฮะ
แม่ก็ต้องนอนกับพ่อเลยค่ะ
ไม่เอาอยากนอนกับเฌอแตมอ่ะ ไม่อยากนอนกับเฌอแตมมากกว่า
เฌอแตมดูดียังว่าพวกนี้จะบริจาคหมดแล้วเฌอแตมจะไม่เก็บอะไรไว้ใช้ประโยชน์อีกแล้ว
รู้แต่ชิตาขอบอกพี่ลอยแก้วเลยส่วนของพี่ลอยแก้วอันนี้ชิตาให้พี่ลอยแก้วนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นขนมปังใหญ่ๆยับยับ
ขนมปัง นี่ขนมปังน่ารักน่ารักเขาก็จะให้พี่ลอยแก้วแล้วก็
อันนี้ก็เหมือนกันต้องให้พี่ลอยแก้วเพราะว่าจำรู้ว่าพี่ลอยแก้วน่าจะชอบยืดยืดอะไรประมาณนี้นี่นะคะ
ไส้กรอกยืด
มีของให้แต่พี่ลอยแก้วเรามีของให้แบบว่า FC เราไหมให้เด็กๆที่ติดตามเราไหม
บริจาคมี
เอาแม่มาแจกเด็กๆด้วยไหม
เอออ่ะไหนๆเราจะบริจาคแล้วบางชิ้นที่แบบว่าสวยๆ
อ่ะ
เราเอามาแจกดีกว่า
เรามาดูชิ้นที่มันไม่บี้ไหม
เออ
อันนี้ก็บีบ
<laughs> อุ้ยหน้าเยินมากเลย
เห็นป่ะเนี่ยถึงได้แบบเวลาอย่างเงี้ย
อ่ะมันก็ปล่อยให้มันคืนสภาพสิ
มันไม่รู้มันจะคืนหรือเปล่าอ่ะกล้วยไหมอ่ะกล้วยนี่ยี่ห้อแพงนะคะ
เออเดี๋ยวเด็กๆบอกว่าเอ้ยไม่เอาหรอก5 บาทยังไม่เอาเลยทำไงเนี่ย
นี่กล้วยอีลิ
ก็อีหลี
เอางี้
จะว่าไปนะยังสะอาดสวยแต่ว่ามีรอยนิดเล็กเล็กน้อยเด็กๆอยากให้แจกไหมอ่ะ
เออเอางี้เด็กๆดูวิดีโอนี้เราต้องรีบคอมเมนต์มาก่อนที่แม่ปูเป้จะบริจาคว่าอยากให้แจกหรือไม่อยากให้แจกเดี๋ยวแม่ปูเป้จะได้เลือกบางส่วนมาแจก
ตัวนี้เหรอคะ
แม่จะมี
เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เอาแม่ปูเป้ก็จะไปบริจาคหมดแล้ว
มาให้ดูตัวนี้มันก็ยับ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ นี่อย่าไปขายใครจะซื้ออ่ะ
มันก็น่ารักเนาะ
มันยับมาก
เฮ้ย มันเป็น limited นะบางชิ้นน่ะของบางชิ้นที่ limited มากๆเนี่ยเขาขายกันแพงกว่าตอนที่ซื้อมาอีกนะไส้กรอกเหรอลูก
นี่ล่ะคะ <laughs>
<laughs>
อ่ะตัวเนี้ย
ไส้กรอกเอาไหม อะไรเหรอ
ตัวนี้ยังอยู่ในถุงไม่เคยออกมาจากถุงอ่ะตั้งแต่ได้มา
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันแบนอย่างนั้นน่ะ ฮะ
ก็มันโดนทับ
มันเคยเป็นตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
แมวนอนอยู่บนเมฆ
อุ้ยตายแล้วแบนจะแต่เลย
ใช่อะดิ
<laughs> ไหนดูดิ อุ้ยแมวมันโดนรถทับนี่แมวนอนอยู่บนเมฆ
จะเอา
อย่างอันนี้โอเค
เอออุ้ยจำได้อัน่นี้
นี
อันนี้เมื่อก่อนแม่ขายด้วยนะล็อตแรกอ่ะเราเคย
อะไรอ่ะ
เออ
แบบลองสั่งมาขายดูอ่ะ
เออ
เนี่ยค่ะมันขาด
โห
อ้าวอยู่ในถุงก็ยังขาดเหรอ
อันเนี้ยไม่ได้มันขาดดูดิมันถลอกเห็นป้าน่ะผิวมันน่ะ
เออ
คือตัวเนี้ยไม่บี้แต่ว่าสีมันลอกถลอกเนี้ยก็ไม่ได้แล้วล่ะนี่บริจาคก็ไม่ได้
เออโอ้บริจาคก็ไม่ได้
นี่แตงโมอันนี้ใหม่กิ๊กเลยแตงโมเนี่ย
เออ โอ
อันนี้ใหม่ไม่บี้ไม่ยับไม่ดำสวย
้ เออเมื่อก่อนเฌอแตมยังเล่นไม่เป็นเลยสกุชชี่อ่ะ
มาเล่นอย่างนี้ได้นะคะ โอ้
มีแต่แม่
มันก็ของแม่
โห
เล่นเออมันมีสกุชชี่ในตำนานของเราอยู่อันนึงนี่
ไง ขาไก่เหรอ
อยู่ไหน
ขาไก่ในตำนานอยู่บนรถแต่ว่าเรามีขาไก่ตัวสำรองฉันตามหยิบขาไก่มา
อ๋อ
เรามีขาไก่ในตำนานตัวหนึ่งคือ
มันผ่านร้อนผ่านหนาวมากับพวกเราเยอะมาก
แล้วมันไม่ขาดเลยเอามันขาด
ใช่ เรามาทำอะไรบ้าง
เผา
เอาไปเผาเอาไปโดนรถทับเอาไปแช่
เออ
โยนจากตึก
แข็ง
โยนจากตึก
โยนจากตึกแช่แข็ง
แข็ง
โอ้โหเข้าเครื่องซักผ้า
เข้าเครื่องซักผ้า
ผ้า
โอ้โหเฮ้ยเรา
แล้วไมโครเวฟใช่ไหม
ประมูลไหม <laughs> เข้าไมโครเวฟ
ตัวนี้คือตัวสำรองนะคะ
ได้เข้าไหมไมโครเวฟ
ตัวสำรอง
เข้าไหมนี่มันไหม้เอ้ยไม่ใช่นั่นเราเผานี่
เออเราเผา
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ใหม่เอี่ยม
นี่เป็นขาไก่ตัว
อ๋อเทียม
ใหม่
สำรอง
อ๋อนี่ขาไก่ที่ทนมากในตำนานของเรานั้นอยู่บนรถใช่ไหม
นี่
ใช่ค่ะ
นี่
อ่ะแม่กันที่แบบรู้สึกว่ามันโอเคไปสัก5อัน
อันนี้นุ่มนะคะหอม
อันนี้
อืม
ด้วย
เคสสวยไหม
อืม
อันนี้โอเคแต่แท็กมันหลุดไปแล้วว่า
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ปูเป้ดูว่าอันไหนพอที่จะแจกได้มั่งเอาไปโพสต์ในเพจนะแล้วก็ให้ไปเล่นกันในเพจ
ฝาออก
อ่ะได้ค่ะได้ 5
อันนี้นะค
เออ
ชิ้น
ะ
5 ชิ้น
5 ชิ้น
ตัวโปรดของชิดามเลยคือพีชยักษ์
อันนี้อะไร
เนี่ยแพงมากนะพีชยักษ์อะ
เออ
แต่มันบิ้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันเลย
มันกลายเป็นพีชยิ้มไปแล้วดูสิเอ๊ะมันยิ้ม
ยิ้มยิงฟัน
<laughs> เฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้มันจะตดแล้วเนี่ยปูด
<laughs>
พีชใช่ไหมก็ร้อยมันฟื้นขึ้นมา
เออเมื่อก่อนเราจำได้นะเราเอาขึ้นเครื่องบินไปรีวิวกันบนเครื่องบินด้วย
นี่อันที่ขึ้นเครื่องบินไปฉันตามหาแล้วพีชจัมโบ้เมื่อคืนแม่ก็เจออยู่ยังอยู่
วัน
เหรอโอ้ โอ้โหนอนบนกองสกุชชี่ที่เราจะบริจาคก็มีสกุชชี่ส่วนหนึ่งตุ๊กตาเสื้อผ้า
ใช่ของเล่น
ของเล่นเยอะแยะไปหมด
ใช่โอ้โห
โอเค
ตัวนี้บี้
เพื่อที่เราจะทำห้องของเฌอแตม
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเราจะคอยอัปเดตห้องของเฌอแตมว่าเราทำยังไงบ้าง
โอ้
ใช่ส่วนสกุชชี่ที่จะแจกนะคะเดี๋ยวไปดูกันได้ที่เพจ TamStory เลยเดี๋ยวแม่จะคัดไปแจก5ชิ้นค่ะ
ตัวนี้บิดเบี้ยวเบี้ยวบิด
ไหน
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ